สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของมัน channel นะครับผมนะวันนี้เรามาในแบบเสื้อแบบโอ้โหเหมือนผู้ใหญ่นะครับไอ้เหี้ยเหมือนแกเลยหนวดมันก็ยังไม่ตัดอะไรก็ยังไม่ตัดเลยครับแสงมันก็ยังไงไงโอเคนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับคราวก่อนนะครับเรื่องการซื้อของออนไลน์นะครับวันนี้เราก็มีของหนึ่งอย่างอีกแล้วนะครับเหมือนการคราวก่อนเราก็ไม่ดีก็คราวนี้ก็จะใส่หูฟังนะครับใช่ไหมหูฟังครับคราวก่อนไม่ได้เสียบหูฟังนะคราวนี้เอาไอ้หูฟังอันนี้ไอ้หูฟังที่ได้จากคราวก่อนเนี่ยเอาครับเอามาใช้เลยนะครับก็นะครับก็สั่งของอีกแล้วแต่รอบนี้จะเป็นของที่คราวก่อนเป็นกล่องสุ่มนะครับจากที่ผมไปหาข้อมูลมาคราวก่อนเป็นกล่องสุ่มแต่รอบนี้คือรอบนี้ของจริงนะครับคือสั่งของจริงเลยนะครับผมจะย้ำอีกที ในวิดีโอของเขานะครับเขาเป็นคนพูดเองนะครับว่าซื้อ iPhone แถมมือถือ Android ไม่ใช่ซื้อมือถือ Android ลุ้นสิทธิ์ iPhone นะครับแต่ในแชทผมขึ้นแชทได้เลยเขาเพิ่งมาบอกเมื่อวานนะครับว่าแชทอ่ะลุ้นรับ iPhone ซื้อ Android ลุ้นรับ iPhone เพิ่งมาบอกอะไรกูตอนนี้นะครับอันนี้ขอหยาบเลยเพิ่งมาบอกอะไรตอนนี้นะครับมันไม่ทันแล้วและแถมยกเลิกไปได้นะเพราะว่าของก็ส่งมาแล้ว ของก็ส่งมาแล้วนะครับซึ่งมาดูกันว่าเป็นมือถืออะไรนะครับก็จะมานั่งลุ้นกันนะครับมานั่งลุ้นพร้อมกันคุณผู้ชมเนี่ยของมาแล้วเนี่ยของเพิ่งมาเมื่อกี้เลยถ้าผมมันยุ่งๆยังไงก็ขอไปครับคือเพิ่งตื่นนอน นะครับไม่ใช่เพิ่งตื่นนอนครับคือตื่นตอนเช้านะครับแต่ว่า ตื่นมาแล้วนะครับตื่นมาแล้วว่ามันเป็นยังไง ได้มือถืออะไรมานั่งลุ้นคุณผู้ชมมานั่งลุ้นกันพร้อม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  ไอโฟนไม่มีแต่ได้เป็นมือถือมามือถืออะไร ยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> หยอก หยอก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  ใบรับประกันสินค้า มือถือนะครับยี่ห้อ L-Mix ยี่ห้อ L-Mix นะครับแม่ยี่ห้อ L-Mix รับประกัน1 ปีนะครับโลตัสนะครับที่ชัดเจนไหมคุณผู้ชมไอ้เหี้ยกูถูกไหมถูกด้านถูกด้านนี่ครับมือถือนะครับเดี๋ยวถูกไม่มีอะไรนะครับข้างหลังเป็นนะครับนี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะเห็นไหมเห็นไหม นะครับอ่านให้ครับหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับ SD Plus นะครับ Android 8.1 ใครก็ใช้อะไร Android 8.1 แบตเตอรี่ 3,000 นะครับ Memory Card ในตัว 32 กิกนะครับ CPU นะครับ CPU 4 จิกนะครับ ROM 32 นะครับคาเมล่า2ตัวนะครับหน้าหลังนะครับแล้วก็มี3มี4นะครับ Wi-Fi นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับมีสแกนนิ้วให้ด้วยเหรอ มีสแกนนิ้วด้วยกับสแกนหน้านะครับนี่มีสแกนนิ้วสแกนหน้านะครับใบรับประกันมีเรียบร้อยครับใบรับประกันจากบริษัท ไม่บอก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 นะครับไม่บอกไม่บอกชื่อบริษัท ชัดเจนนะครับถ่ายรูปชื่อรุ่นอีมี่คืออะไรคืออีมี่นะครับคืออะไรนะครับ ลูกค้าซ่อมและโอนเงินก่อนซ่อมทุกครั้งนะครับอันนี้ตามที่ทุกคนเห็นนะครับผมจะขึ้นให้ตลอดนะครับผมนะงั้นก็แกะมือถือเลยนะครับมือถือยี่ห้อ L-Mix นะครับแน่นะครับ L-Mix นะครับที่เหี้ยสั่ง iPhone เสียได้มันไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นกรณีศึกษาครับมันไม่มีวันได้นะครับของเนี้ยนี่ผมทดลองให้เลยไงล่ะโหดไหมทดลองให้เลยสุดจัดประหลัดบอกนะครับ ทีนี้ก็ใครมันยังจะซื้ออีกบ้างไอ้ที่เห็นนะผมตอบตรงๆเลยครับหน้าม้า นะครับหน้าม้าเลยนะครับไม่ต้องพูดมากหน้าม้านะครับทุกคนอย่าซื้อนะครับที่ผมทดลองไปแล้วที่ผมลงทุนเงินไปกี่บาทแล้วเนี่ยผมบอกเลยไอ้สิ่งที่ผมทำไปนี่ไอ้เหี้ยผมหมดไป 4,000 กว่าบาทแล้วนะครับแล้วรายได้ผมก็ไม่ได้เกิน 6,000 อ่ะผมพูดอย่างนี้ว่าผมไม่ได้เกิน 6,000 หรอกนะครับแต่นี่ผมมาทำให้คุณผู้ชมดูครับมีซีลแกะให้ด้วยเนาะมีซีลแกะให้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวกูต้องทำรีวิวชุดใหญ่เลยเดี๋ยวเอาละครับเอาตรงๆว่าผมไม่เอาเรื่องนะครับผมไม่เอาเรื่องนะครับผมจะไม่ทำอันนี้เด็ดขาดนะครับทำการค้าหรือว่าจะให้ผมทำก็แล้วแต่นะครับให้ผมแจ้งดำเนินคดีก็ว่าไปอย่างนะครับแต่ผมรู้แล้วผมไม่อยากจะทำขี้เกียจ มีแกะซีลเรียบร้อยด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ขี้เลยไอ้เหี้ยได้อยู่นะคุณผู้ชมมือถือยี่ห้อ L-Mix โอ้กล้องสองตัวชัดเจนคือ มันจะสแกนยังไงมันไม่เข้าใจมันไม่มีตัวสแกนคือสแกนข้างเครื่องก็ไม่มีคุณผู้ชมแล้วนี่ โอ้โหเสียงไม่ต้องพูดเลย พลาสติกทั้งดุนนะครับพลาสติกทั้งดุนดูที่ในเครื่องในตัวเครื่องมีอะไรไหมในกล่องในตัวกล่องก็จะมีสายชาร์จ จะรีวิวมือถือจริงจะรีวิวมือถือเลย ทุกคนเดี๋ยวผมขอแกะของก่อนนะครับผมขอแกะของก่อน นะครับขอแกะของก่อน นะครับสายชาร์จเป็นก็ราคา rate 2,000 นะครับก็เป็น USB นะครับพอร์ตเป็น USB นะครับไม่ใช่ Type C นะครับผมนะ หัวชาร์จแถมมาโอ้ย ดีกว่ามือถือราคา 30,000 กว่าที่มันไม่แถมหูฟังให้ไอ้เหี้ย หม้อแปลงใช่ผมเดานะ5โวลต์1แอมป์5โวลต์ 1.5 แอมป์ครับผมมา ก็พลาสติกทั่วไปไม่มีอะไรมีแบตเตอรี่ให้ด้วยนี่กูมีแบตเตอรี่ให้กูว่าแล้วทำไมเบาๆแล้วก็มีบัตรรับประกันนะครับบัตรรับประกันแล้วก็คู่มืออุ้ย คิดแค่คุณผู้ชม มีแถมเคสได้ด้วยเคสแบบไม่คือดีกว่ามือถือที่ผมใช้ตอนนี้อ่ะไอ้เหี้ยนี่ก็ โอ้โห มึงทำกูอึ้งว่ะ มีเว้าไว้ด้วยชาร์จจากข้างบนใช่ไหมใช่อย่างนี้ ชาร์จจากข้างบนจริงด้วยมือถือเป็นมือถือสมัยก่อนนะก็เป็นมือถือสมัยก่อนก็มีฟิล์มติดมาให้ด้วยไหม มีฟิล์มติดมาให้เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม มีฟิล์มติดมาให้ด้วยว่ะไอ้เชี่ยมึงจะล้ำเกินไปนะไอ้เชี่ยมึงจะล้ำเกินไปแล้วอ่ะไอ้แค่มือถือ ไอ้เหี้ยจากที่กูจะหัวร้อนที่มึงไม่ให้ไอโฟนกูแต่มึงเสือกให้ทำให้กูประทับใจแต่มันมือถือเป็นมือถือสมัยเก่านะครับมันไม่ได้เป็นมือถือสมัยใหม่เนาะ ก็ เฮ้ย มีคุณผู้ชมมี นี่ไงตั้งมืออยู่เนี่ยตั้งมืออยู่ เฮ้ย แต่มึงจะสแกนจะปลดล็อกได้จริงเหรอ คุณผู้ชมอันนี้ผมปลดล็อกนะผมปลดล็อกได้มาด้วยเร็วนิดนึงนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมือถือแค่นี้มึงยังทำได้หรือวะมึงทำกูช็อกจริงอะเนี่ยแต่ว่าไอ้สิ่งที่กูควรช็อกกับอะไรดิกูควรช็อกกับสิ่งที่กูซื้อไปแล้วกูไม่ได้ของกับกูควรช็อกกับสิ่งที่มึงทำได้เกินความคาดหมายดิกูจะควรช็อกอะไรดีก็ตามนั้นนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับไม่ได้นะครับก็อย่าไปหาซื้ออย่าไปหาทำนะคุณผู้ชมนะครับก็นะครับนี่เป็นกรณีศึกษานะครับว่าอย่าหาทำนะครับไอการไลฟ์สดอะไรแบบนี้ทุกคนก็ อย่าไปหาทำอย่าไปซื้อนะครับมันไม่ได้นะครับไอที่เห็นนี่คือมันหน้าม้าที่เห็นมันคือหน้าม้ามันไม่ใช่ของจริงถ้าของจริงอ่ะมันควรได้ตั้งนานแล้วคุณผู้ชมนะครับถ้าเขาให้จริงอ่ะ นะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะครับถือว่าเป็นกรณีศึกษานะครับผมขอให้เยาวชนทุกคนซื้อของแล้วก็ทำอะไรคิดอย่าให้ความโลภครอบงำตัวเองนะครับผมอันนี้ผมซื้อให้แล้วทำไม่ได้นะครับก็ใช้การคิดหน่อยนะครับก็อย่าไปถือสาของแค่นี้ก็เอาไว้ดู YouTube เอาไว้ให้ลูกหลานท่านหัดใช้มือถือได้เอาไว้โทรอ่ะเอาไว้โทรกับเอาไว้เล่นบางแอปเท่านั้นอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับสำหรับนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม